โอเคก็สวัสดีทุกคนครับ วันนี้อยู่กับโปรเจกต์ใหม่ที่มีชื่อว่า The Meme Game ครับสำหรับโปรเจกต์นี้ก็จะมีเหรียญที่มีชื่อว่า Meme Game ครับ หรือว่า MGMES ครับ เดี๋ยวเรามาดูบทบาทของเหรียญตัวนี้กันนะครับ ว่ามันจะ To the Moon ได้ไหมนะครับ บทบาทของมันเป็นประมาณอย่างไรใช่ไหมครับ ก็สำหรับโทเค็น Meme Game นะครับ เป็นโทเค็นคริปโตตัวใหม่ครับ ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก 2024 ครับ โดยผู้ที่ซื้อโทเค็นนี้หรือว่าถือโทเค็นนี้ในช่วง Pre-sale นะครับ เราจะได้เลือกอวตารที่ชอบครับเป็นตัวแทนในการแข่งขัน ซึ่งจะมีทั้งหมดด้วยกัน 5 ตัวครับ เดี๋ยวเลื่อนลงมาดูเนาะนี่ครับก็จะมี 5 ตัวละครด้วยกันครับที่สามารถเลือกได้นะครับในการแข่งขันครั้งนี้ เพียงแค่เราเป็นผู้ถือโทเค็นของเขาครับก็จะมีของตัวเปเป้ครับผมที่เป็นทีมฝรั่งเศสนะครับนี่เขาจะอธิบายความสามารถแต่ละตัวครับกบเขียวเป็นตัวที่ชื่นชอบทางโลกอินเทอร์เน็ตครับเก่งในเรื่องการว่ายน้ำกระโดดไกล แล้วก็โปโลน้ำแล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับตัวต่อไปครับโดครับโดก็จะเก่งในเรื่องการวิ่งแข่งครับวิ่งเร็ว 169 เมตร ด้วยสถิติโลก 6.3 วินาทีครับผมการที่มันมี 4 ขาเนี่ยก็คือข้อได้เปรียบของมันครับโดก็จะอยู่ในสัญชาติอเมริกาครับผมตัวต่อมาครับเบรดครับผมเป็นตัวแทนของเรา crypto bro ทุกท่านครับตัวนี้มีความสามารถในการใช้สายตาที่ค่อนข้างดีครับเบรกก็จะอยู่ในสัญชาติเยอรมนีตัวต่อไปเทอร์โบครับผมก็จะเป็นเรื่องความเร็วเหมือนกันครับแล้วก็ทำลายขีดจำกัดแล้วก็สร้างสถิติใหม่เรื่อยๆครับจะเป็นตัวแทนของอิตาลีครับสุดท้ายวิฟครับวิฟเป็นนักแข่งที่มีแฟชั่นล้ำสมัยครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวแทนของฝั่ง UK ครับ ก็สำหรับผู้ที่มีเหรียญโทเค็นมีมโทเค็นนะครับ เราสามารถเลือกเชียร์ได้ครับว่าจะเชียร์ตัวไหนใน 5 ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวที่เราเชียร์นะครับ หรือว่าแข่งขันชนะใช่ไหมครับ เราจะได้โบนัสรางวัลเพิ่มขึ้นครับ เพิ่มขึ้นไปอีก 25%ด้วยกันครับเรากลับมาดูที่หน้าเว็บไซต์ของเขานะครับ ก็เลือกภาษาได้นะครับ ตรงนี้อันนี้ผมเลือกเป็นภาษาไทยแล้วนะ แล้วนอกจากที่เราสามารถเชียร์ได้แล้วใช่ไหมครับ เราสามารถเอาเหรียญของเขาเนี่ยมา staking ได้ด้วยครับสำหรับคนที่เป็นเจ้าของเหรียญตัว The Meme Game อยู่นะครับ ตอนนี้ที่เขา presale อยู่นะครับ เหลืออีก 2 วัน 19 ชั่วโมงครับ ราคามันจะสูงขึ้นเรื่อยๆครับ อีก 2 วันนี้ยังไม่หมดเขตนะครับ หลังจาก 2 วัน 19 ชั่วโมงไปแล้ว ราคาเหรียญตัวนี้จะแพงขึ้นครับสำหรับการเชื่อมต่อกระเป๋านะครับ ก็ใช้ได้ทั้ง MetaMask Best Wallet Coinbase Wallet และก็ Connect Wallet ครับผมสำหรับเหรียญที่ใช้ในการซื้อเจ้าเหรียญ MGMES หรือว่าเหรียญ Meme Game เนี่ยครับก็จะมีประมาณ 3-4 ตัวด้วยกันครับ ตัวแรกครับคือเหรียญ ETH ครับ ตัวที่ 2 USDT นะครับ ตัวที่ 3 ใช้การ์ดครับที่เป็น USD ในการจ่ายได้ และก็สุดท้ายครับจะเป็นของทาง BNB ครับ แต่ทีเนี้ย chain BNB นะครับผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยที่จะใช้ในการ staking ได้ตอนนี้เขาจะรองรับตัวใน chain ETH เท่านั้นนะครับ ก็แนะนำเป็น ETH หรือว่า USDT ที่เป็น chain ของ ETH นะครับ ก็ราคาตอนนี้ถ้าสมมติว่า 1 USDT นะครับ 1 USDT จะได้ 110 เหรียญครับ หรือถ้าจะแยกเป็นต่อเหรียญเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 0.00905 USDT ครับ ซึ่งถ้าเราเป็นเจ้าของแล้วใช่ไหมครับ เราก็สามารถกด staking ตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะเข้ามาสู่หน้าข้อมูลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปทานโดยรวมของตัวเหรียญ แล้วก็สามารถกด staking ตรงนี้ได้เลยนะครับ และก็สามารถกดเคลมได้ตรงนี้นะครับ เมื่อเราถึงหน่วยหลักที่พอใจแล้วเนาะ เราเลื่อนลงมาดูครับ ก็อย่างที่บอกไปนอกจากการ stake แล้วเราก็สามารถเลือกเชียร์ได้ 1 ตัวอย่างที่บอกไปครับเนาะว่าถ้าเราเชียร์ตัวไหนแล้วมันชนะนะครับ มันชนะเราก็จะได้รับโบนัสเพิ่มขึ้นด้วยครับ ถ้าเลื่อนลงมาเขาจะบอกจำนวนโบนัสด้วยนะครับคือ 25%ครับ ถ้าเราเลือกตัวที่ชนะนะครับ หรือว่าทีมที่ชนะนะครับ แล้วพอเราเลื่อนลงมานะครับ จะเห็นสกอร์ที่นำอยู่ตอนนี้นะครับ ว่าตอนนี้เป็นการแข่งขันชนิดไหนนะครับ ตอนนี้คือผู้นำวิ่งนะครับ 169 เมตรครับ ตัวเปเป้เป็นนำอยู่ครับ อยู่ที่คะแนน 37 ครั้งครับผมโดก 27 ครั้งครับ วิฟ 13 ครั้ง เบรด 11 ครั้ง และก็เทอร์โบครับ อยู่ที่ 9 ครั้งครับ อันนี้คือการแข่งขันยังไม่จบนะครับ เป็นคะแนนสกอร์ณเวลาปัจจุบันตอนนี้ครับเพื่อนๆ ก็โปรเจกต์นี้เรียกว่าเป็นคล้ายๆเกม Play to Earn เกมหนึ่งเลยนะครับผมเลื่อนลงมาก็จะเจอกับ tokenomics ของเขาครับ เหรียญของเขามีทั้งหมดอยู่ที่ 2,024 ล้านเหรียญครับสำหรับเจ้าเหรียญ The Meme Game นะครับผม Presale เขาแบ่งไปที่ 38%ครับ Staking เขาแบ่งมาให้ 10%ครับ เงินทุนโปรเจกต์อยู่ที่ 17.7%ครับ Reward แบ่งไป 9.30%ครับ Liquidity แบ่งที่ 10%ครับ แล้วก็ Marketing อยู่ที่ 15%ครับ แล้วตัวโทเค็นเนี่ยเขาจะเข้าแพลตฟอร์ม DEX Decentralized ตอนไหนใช่ไหมครับ ข่าวล่าสุดนะครับเขาบอกว่าวันที่ 10 กันยายนนี้ครับ ก็ประมาณเดือนหน้าเนาะ Decentralized หรือว่ากระดานเทรดแพลตฟอร์ม DEX นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องติดตามนะว่าเขาจะเข้าสู่แพลตฟอร์มของทางไหนนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าเขาจะเข้ากระดานเทรดของใครนะครับ เลื่อนลงมาเราจะเจอคำว่า The Para Meme Game ครับ เหมือนกับการใช้แทนโอลิมปิกครับ แต่โปรเจกต์การแข่งขันกีฬาของเขาเนี่ยจะชื่อว่า The Para Game เนาะ จะมีการแข่งขันใหญ่อยู่ที่ 28 สิงหานี้ครับ ถึงวันที่ 8 กันยาครับเพื่อนๆ แล้วก็เช่นเคยครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถติดตามได้ทาง Telegram ของเขาครับ แล้วก็ X Twitter ครับ เดี๋ยวเราดูที่กลุ่ม Telegram ของเขานะว่ามีคนติดตามหรือว่าคนเข้ากลุ่มเนี่ยเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้อยู่ที่ 465 ผู้ติดตามนะครับสำหรับกลุ่ม Telegram ของเขานะครับ นอกจากนั้นครับก็ยังมีข่าวจากทางสยาม blockchain ครับ The Meme Game เหรียญมีมน้องใหม่ที่จะมาในทีมการแข่งขันโอลิมปิก เปิดตัวด้วยยอด Presale 100,000 ดอลลาร์ภายในเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นครับ ทางสยาม blockchain ก็ได้บอกข่าวคร่าวๆนะครับ เป็นการรวบรวมเอาวัฒนธรรมเหรียญมีมนะครับเข้ากับจิตวิญญาณของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก 2024 ครับ โดยผู้ที่ซื้อโทเค็นในช่วง Presale นี้จะได้เลือกอวตารตัวที่ชอบครับเป็นตัวแทนในการแข่งขัน ซึ่งมีทั้งหมดด้วยกัน 5 ตัวครับ แต่ละตัวจะมีโอกาสชนะเท่ากันคือ 20%ครับสำหรับผู้ที่ไม่ได้ชนะการแข่งขันนะครับก็จะไม่รับโบนัสนะครับแต่ว่าก็ไม่ต้องกังวลไปครับผู้ที่เข้าร่วมซื้อเหรียญ MG MES นี่นะครับกี่ครั้งก็ได้โดยไม่มีขั้นต่ำนะครับก็ยังสามารถไป staking เหมือนกับเกม Play to Earn ได้ครับ และเขาก็บอกว่ามีโอกาสที่ผู้เข้าร่วมเนี่ยจะสร้างกำไรนะครับในช่วงสู่กระดานเว็บเทรดครับหรือว่า Decentralized ในวันที่ 10 กันยายนนี้ครับอย่างที่บอกไปเลยนะครับเพราะความจริงผมมาดูในสยามเกมนี่เป็นการสรุปทุกอย่างเลยนะครับไม่ต้องดูหน้าเว็บก็ได้เนาะแต่เอาเป็นว่าการดูหน้าเว็บก็ดูภาพรวมองค์ประกอบทุกอย่างเนาะข้อมูลก็จะมีทาง white paper ของเขาด้วยนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูทางนี้ครับสำหรับ audit ของเขานะครับก็ผ่าน audit แล้วไม่ว่าจะเป็นของทาง Soy Proof นะครับหรือว่าจะเป็นของ Consul นะครับผมอันนี้ก็มาตรวจสอบความเรียบร้อยความถูกต้องได้ครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับโปรเจกต์ The Meme Game นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยและสุดท้ายครับวิดีโอนี้ไม่ได้ชักชวนหรือว่าสนับสนุนการลงทุนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงวิดีโอนี้ทำมาเพื่อรีวิวตัวเหรียญเกมเท่านั้นครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับวันนี้แอดไปก่อนนะสวัสดีครับ